เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ในเดือนตุลาคมนี้ ชีวิตจะหมดเคราะห์กรรมศัตรูจะพังพินาศ บุญเก่าจะช่วยหนุนนำ ชีวิตจะร่ำรวยมีแต่ข่าวดีเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน คำว่าเศรษฐีเข้าใกล้เรื่อยๆสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ชาวราศีพฤษภ เกณฑ์ดวงชะตาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ชีวิตของท่านจะได้หมดเคราะห์กรรมต่างๆผลบุญกุศลที่ได้เคยสะสมมาจะช่วยหนุนนำให้ชีวิตร่ำรวยเงินทองกลับกลายเป็นเศรษฐี ข่าวดีข่าวใหญ่จะเข้ามาสู่ชีวิตของท่านไม่เว้นแต่ละวัน ศัตรูหมู่มารจะแพ้ภัยและพังพินาศ กราบสวัสดีชาวราศีพฤษภ และยินดีทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่ช่องชยันโต Channel วันนี้ทางช่องของเราได้หยิบยกคำทำนายจากปากอาจารย์ชื่อดังหลายท่านด้วยกัน เพราะคำทำนายนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีพฤษภมากๆดวงชะตาชีวิตของท่านในเดือนตุลาคม ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาที่แข็งมาก คนที่คิดร้ายกับตัวของท่านจะพังพินาศ ชีวิตหมดเคราะห์กรรม และชาวราศีพฤษภ ท่านเป็นคนที่ไม่ชอบประจบประแจงใคร เป็นคนทำตรงไปตรงมา เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ ร้ายมาก็ร้ายกลับไม่คิดจะเอาเปรียบ สู้มาสู้กลับอย่างแน่นอน แต่ชีวิตของชาวราศีพฤษภในช่วงที่ผ่านมา ท่านมักจะเป็นฝ่ายที่ถูกเอาเปรียบมาโดยตลอด และถูกเอาเปรียบจากคนที่บอกว่าหวังดีกับตัวของท่าน และถูกเอาเปรียบจากคนหน้าใสซื่อ ถือว่าที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภ ท่านเป็นคนที่ยอมคนอื่นมามากพอแล้ว ชีวิตเหนื่อยมามากพอสมควร หลังจากเดือนตุลาคมนี้ได้เริ่มต้น ให้ชาวราศีพฤษภนั้นอยู่เฉยๆปล่อยให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ชีวิตเตรียมหมดเคราะห์กรรมหนักๆบุญเก่าจะมาช่วยหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อย่ายอมแพ้ที่จะทำความดี อย่ากลัวการดูถูก อย่ากลัวการโดนเอารัดเอาเปรียบ เพราะชาวราศีพฤษภ ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมานะสูงในการทำงาน และเป็นคนที่ไม่เคยคิดเอารัดเอาเปรียบใครอย่างแน่นอน ถือว่าในเดือนตุลาคม หลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะไม่วนซ้ำๆเดิมๆกิจการงานก็จะพัฒนาไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็จะมีอยู่3เรื่องหลักๆ คือเรื่องการงาน เรื่องเงินเรื่องทอง และโชคลาภวาสนา และยังมีข่าวดีอีกเรื่อง ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนในตัวของท่านแบบจริงจัง ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามามีบทบาทหน้าที่ในตัวของท่านอีกรอบ จะเข้ามาชี้แนะแนวทาง เข้ามาช่วยเหลือตอนที่ตัวของท่านนั้นลำบาก หลายสิ่งหลายอย่างในเดือนตุลาคมก็จะสำเร็จเห็นผล เพราะตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา ชีวิตของท่านยังคงมีการใช้ชีวิตไม่มีความสุขเท่าที่ควร บางคนยังคงชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินที่ยังคงติดขัด มีการเงินที่ยังไม่พอใช้จ่ายในแต่ละวัน เดือนตุลาคมเป็นช่วงที่ดี และถึงวันของชาวราศีพฤษภสักที ที่ชีวิตของท่านนั้นจะได้ลืมตาอ้าปากได้ เวลาจะเป็นบททดสอบและเป็นบทพิสูจน์ตัวของท่าน และส่งผลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จในทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานก็จะราบรื่น การเงินไม่ติดไม่ขัด ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างคอยเข้ามาเป็นบททดสอบชีวิตของท่าน บางคนบททดสอบจะมาในรูปแบบเพื่อนร่วมงาน บางคนก็จะมีบททดสอบเข้ามาในรูปแบบนายจ้างหรือสภาวะแวดล้อมต่างๆ ถ้าท่านปล่อยวางในทุกเรื่องได้ และไม่เจ็บเรื่องแบบนี้ เรื่องไม่เป็นเรื่องมาใส่ใจ ก็คงไม่มีปัญหาสำหรับเกณฑ์ดวงชะตาในช่วงเดือนตุลาคม ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภ ตัวของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคม จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้ท่านเลือก จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ถือว่าช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุด การทำงานประจำหรือการลงทุนต่างๆก็จะไร้อุปสรรค และจะมีแต่คำว่าราบรื่นและลงตัว งานประจำจะมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือนายจ้าง ก็จะชี้แนะแนวทางดีๆให้กับตัวของท่าน พวกเขาเหล่านี้จะคอย support จะคอยช่วยเหลือการทำงานของท่านให้ไปตลอดรอดฝั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเอื้อประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเข้าข้างและเป็นใจ หลังจากนี้ก็จะส่งผลให้ท่านนั้นสำเร็จในหน้าที่การงาน และให้ชาวราศีพฤษภจงเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าหากได้รับมอบหมายให้ไปทำในสิ่งที่สำคัญ ให้ชาวราศีพฤษภนั้นทำมันให้เต็มที่ อย่าคิดที่จะลังเลว่าตัวของท่านนั้นจะทำไม่ได้ ชีวิตถึงคราวที่จะประสบความสำเร็จ ชีวิตถึงคราวที่จะรุ่งเรือง ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าข้างและเป็นใจ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ยังคงไม่มีอุปสรรคสำหรับชีวิตของชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการงานสักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงเดือนตุลาคม ชาวราศีพฤษภท่านจะไม่ลำบากอีกต่อไป การเงินของท่านจะไม่มีปัญหาเข้ามาให้ท่านนั้นคิด ท่านมีโอกาสจะได้ใช้ชีวิตแบบแฮปปี้ และยังคงได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานประจำ งานรับจ็อบงานพิเศษของท่าน ชาวราศีพฤษภท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินเป็นก้อน มีโอกาสกองทรัพย์สมบัติจะหล่นทับเปิดกว้างมาก ถ้าหากท่านได้ติดตั้งป้ายประกาศขายสิ่งของอันมีค่าของท่านเอาไว้ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่านมีโอกาสได้รับข่าวดี และท่านจะพึงพอใจกับข้อเสนออย่างแน่นอน หลังจากนี้ชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่หาเงินง่ายหาเงินคล่อง สำหรับชีวิตของคนที่ชักหน้ายังไม่ถึงหลัง ในช่วงที่ผ่านมา ถือว่าชีวิตของท่านลำบากพอสมควร ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของท่านจะลืมตาอ้าปากได้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นและเป็นใจขนาดนี้ รายได้ที่ท่านได้รับก็จะมีเพียงพอที่จะประทังชีวิตในแต่ละเดือนในแต่ละวัน การงานประสบความสำเร็จการเงินคล่องตัว ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อประโยชน์ให้ชีวิตของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปอย่างแท้จริง ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมยังคงเป็นเดือนที่ดีสำหรับตัวของท่าน และสำหรับบางคนมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ชีวิตพลิกเปลี่ยนกลับกลายเป็นเศรษฐี แต่สิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคน บางคนอาจจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าปกติ บางคนอาจจะประสบความสำเร็จช้านิดนึง เพราะบุญเก่าหรือบุญกุศลที่ท่านได้เคยทำที่ท่านได้เคยสร้าง คนเราได้ทำมาไม่เท่ากันอย่างแน่นอน ผลบุญเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จและสมหวัง บวกกับคุณงามความดีที่ท่านได้เคยปฏิบัติเป็นประจำ สิ่งเหล่านี้ก็จะมาช่วยทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น บางคนมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน บางคนอาจจะได้ทำงานดีๆจากโชคลาภของท่าน เขาเรียกว่าบุญภาวาสนาส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้า ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวยเงินทองมีเงินจับจ่ายใช้สอยจนเหลือใช้เหลือเก็บ และสำหรับบางคน ชีวิตก็จะปรับเปลี่ยนกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ และธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นั้นก็จะปรับเปลี่ยนเป็นธุรกิจเงินล้านอย่างที่ท่านตั้งใจ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความรัก เดือนตุลาคม ความรักของชาวราศีพฤษภ ท่านมีเสน่ห์ทางด้านวาจา ถ้าหากใครได้ฟังจะหลงรักจะหลงไหลกับคำพูดคำจาของท่าน ท่านมีวาจาที่หวาดล้อมคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดได้ดี และท่านจะได้พบรักพบคู่ในเดือนตุลาคมด้วยวาจาของท่านอย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ที่ทางช่องของเราได้รวบรวมมาในคลิปวิดีโอนี้ ให้ชาวราศีพฤษภน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ พิมพ์ทุกสิ่งทุกอย่างลงในใต้คอมเมนต์ ชีวิตของท่านก็จะหมดเคราะห์หมดกรรม ศัตรูหมู่มารจะพังพินาศ ท่านจะหวังสิ่งไหน อยากจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ให้ชาวราศีพฤษภเตรียมหมดเคราะห์หมดกรรม บุญพาวาสนาส่ง บุญเก่าจะช่วยหนุนนำ ให้ชีวิตของท่านร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ตลอดไป ข่าวดีจะทยอยเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาด และในช่วงนี้ให้ท่านนั้นอยู่เฉยๆ ปล่อยให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ชีวิตของท่านเหนื่อยมามากพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอน ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีพฤษภเคารพนับถือ ดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้นประสบพบเจอกับความสำเร็จ ประสบพบเจอกับความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตยืนยาวมีกินมีใช้ ชีวิตเปลี่ยนแปลงกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ และขอให้ตัวของท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่โตในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ